วัสดีครับนี่ครับเมนูที่สองของวันครับนี่ครับน้องๆตั้งตารอมาก อ่าอะไรนะผัดอะไรนะ
ผัดกะเพราปลากระป๋อง
อ่า
หม่องได
อะไรนะ
ปลากระป๋องหม่องไดครับ
อ่านี่ครับคู่หูเมื่อกี้ลามทันอันนี้อะไรนะ
อันนี้อะไรนะ
ท็อปไก่
ท็อปกาย
สายหน้าครับ เป็นเรื่อง
นี่ครับพลบีมเคยบอกเคยบอกผมไปว่าพลบีมบอกว่าจ่าครับพลท็อปผัด อ่ากะเพราปลากระป๋องอร่อยมากนะครับผมผัดไปแล้วครับกะเพราปลากระป๋องเทือนึงวันนี้จะให้พลท็อปผัดให้กินครับพิเศษกว่านั้นมี ผู้บังคับกองร้อยรอชิมอยู่ครับ
เป็นเรื่องครับ
เป็นเรื่องตรงนี้แหละครับเอา เอา
เอาใส่เลย
ฝากช่องยัง
ครับ
ชื่อช่องอะไรนะกาย ชื่อช่องอะไร
ช่องอะไรเราอะตั้งชื่อดิ เอาดิตั้งนี่ตั้ง เอาใส่เลย
เอา
เป็นเรื่อง
ใส่อะไรลงไปบอกท่านผู้ชมหน่อย
ใส่เลยเพื่อน
พริกกับกระเทียมครับ
นี
เออ ใคร่ตำใครตำ
ผมว่า
เป็นเรื่อง
เออ ตำพริกอย่างเดียวต้องบอกให้ใส่กระเทียมด้วย
ตำพริกลืมใส่กระเทียม กระเทียมใส่ที่หลังครับ
เออ
นี่หอมฉุยเลยชาย
เออ
เป็นเรื่องเป็นราว
เออเป็นไงล่ะน้องมันรอดูอยู่นะ
เป็นเรื่องครับ
วันนี้ไม่ใช่ว่าบอกทำอร่อยถึงมันดีทำไมให้ผู้กองกิน
ชูรส
เดี๋ยวชูรสหมดครับ มีมีรสดีอยู่มีรสดีอยู่มีรสดีอยู่
โอ้ตัวเต็งเลยอ่ะ
กระซิบมาแล้วครับออกตัวแรงครับชูรสหมด
พี่ชาย
อ่ะ
ว่าไงน้องชาย
ต้องเอาผ้าไหม นี่ครับกับ ผลท็อปครับ เอาดีนะวันนี้ผู้กองรอชิมนะ
เป็นเรื่องครับ
นี่ครับผู้บังคับกองร้อยครับท่านให้เกียรติมาชมครับ นี่ครับฝีมือน้องๆทหารครับมื้อนี้ครับ
แล
เป็นวันพิเศษของเราครับ
้ว
ใส่แล้ว
อันนี้ใส่อะไร
ชาย
ใส่ปลากระป๋องครับ
ปลากระป๋องกี่ป๋อง
สิบครับ
สี่กระป๋อง
จะกินได้ไหมเนี่ย
อันนี้
จะกินได้ไหมพวก
กินได้ครับผู้กองครับ
เออเอาดีๆนะ
อร่อยนะผู้กองกินด้วยนะวันนี้นะ
ครับ
วันนี้ผู้กองมากิน
เป็นเรื่องอะครับพี่ชาย
เออใส่อะไรอีกเครื่องปรุง
ใส่ใส่น้ำครับ
น้ำน้ำน้ำเปล่าวิ่งเออ วิ่งทุกเมนู
โอ้โหไม่พร้อมเลยอ่ะ
เอาอะไรครับพี่ชาย
เขินครับอะไร
เอาซอส
ซอสเอามายกมานี่ยกมานี่เออ
ภูเขาทอง
ซอสน้ำปลา
เป็นเรื่องเป็นราว
อืมซอส
เอาน้ำปลา
ซอส นี่ครับ อย่ากดดันนะผู้กองมานั่งชมมายืนชมนี่ครับ สนุกสนานกันไปครับนี่ครับเป็นแบบบ้านๆครับ อ่ามากกว่าความอร่อยผมบอกแล้วว่าน้องๆนี่ กล้าแสดงออกครับผู้ใดเฮ็ดกับข้าวนี่ผู้ใดก็เฮ็ดกินได้ครับแต่ว่าอยู่ที่ว่าใครจะกล้าแสดงออกการออกกล้องกับเฮ็ดกินเองคนละอย่างหนึ่งครับ ใช่ไหมท็อป
ครับจ่า
ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นครับ
อันนี้ใส่อะไรบ้างแล้วนะ
ใส่ซอสภูเขาทองแล้วก็ใส่น้ำตาลครับ
น้ำตาลอ่า
น้ำปลาเลยเหรอ
ขนมหรือว่ากับข้าว
มันเผ็ดครับผู้กองครับ
อ่ะน้ำมา น้ำให้พี่ท็อปหน่อยเออ สู้ไข่เจียวได้เปล่าวันนี้
น่าจะสู้ไม่ได้ครับวันนี้
เล่นแก๊สอีกไหม เออเอาดีๆเอาดี อคนพลบีมนี่คุยนะคุยหนา อร่อย
แข่งอะไรก็ได้แข่งบุญวาสนาแข่งไม่ได้ครับ
เป็นเรื่อง
คนบีมไปไหนเนี่ย
เข้ายามครับ
พยายาม
อ๋อ นี่ครับ อะไรต่อ
ใส่ชูรสครับ
ชูรสไม่มีใส่รสดีไปแทน
ไม่มีครับใส่รสดีครับอายิโนโมโตะ
เออนี่ครับ อันนี้รสดีอะไรรสดีไก่นะ
รสดีไก่ครับ
รสดีไก่ครับ
สั่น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 
อย่าตื่นเต้นดิ ตอนนี้ตกใจเนี่ยบอกผู้กองจะชิมฝีมือแล้วใช่ไหม
ครับจ้า
นี่ครับ นี่ นี่ครับเป็นเมนูแรกครับที่ผู้กองมายืนมามาเห็นการทำของเราครับก็ก็ดีใจน้องๆก็ดีใจตกใจกันเลยเนี่ยใช่ไหม
ครับ
อ่านี่ครับ
ใส่ซอส
อันอันนี้ไว้ราดทีหลัง
เรื่องนะ
เอาลองชิมไหมช้อนมาชิม ช้อนมา
ชิม
เข้าหน้ากัน
หวานไปนิดนึง ใช่ไหม หรือรสชาตินี้เอาที่รสชาติที่ตัวเองกินอ่ะ
รสชาตินี้ครับ
อืม
อืมรสชาติที่ตัวเองกิน
ตักเอง ทำเองกินเองอร่อยอยู่แล้ว
เออ
มาทานทานนะชิมชิม
เออ
ขาดอะไรน้องชาย
ข้าว
ขาดฮะ
ข้าว
ขาดเค็มเหรอ
ข้าวเขีย
อ้าว ข้าวหม้อข้าวเราอยู่ไหน
นั่นน่ะ
ตักเลยตักใส่จานเลย
หวานเจี๊ยบอ่ะ
กี่ชุด
<laughs> ขนมหรือกับข้าว
ไอ้ผู้กองกินไหม
ครับ
อ้าว
<laughs> ผู้กองกินเลยทีเดียว
ผู้กองกินทีเดียวนะ นี่ครับ อ่าปลากระป๋องสิบป๋องครับ อ่าคนพ่อบอกว่าเขาทำอร่อยปกติเขาทำกินเองเขาทำกินเองที่ในกาบพักในอย่างเวลาเวลา
ไม่ใส่
ก่อนนอนก่อนอะไรอย่างนี้ครับน้องมันจะชอบกินกับข้าว
ใส่ซอสปะเนี่ย
ฮะ
วันนี้ก็เปลี่ยนจาก
ไม่ใส่น้องชายใส่
ให้น้องๆ อ่าโชว์ฝีมือครับผมก็เห็นแล้วทุกการทำกับข้าวเนี่ยไม่มีสูตรตายตัวนะครับไม่มีสูตรที่แน่นอนฉะนั้นแล้วใส่นู่นใส่นี่ตามใจคนกินนะครับ อันนี้ใส่อะไร
ใส่นะครับใส่ใบกะเพราครับ
ใบกะเพรา
ทีเด็ดครับ
เออพอไหมเนี่ย
พอครับจ้า
อืมนี่ครับ ที่บ้านขายร้านอะไรนะเปิดร้านอะไรนะ
ข้าวมันไก่โอกโอกครับ
ข้าวมันไก่อยู่แถวไหนนะ
อยู่เกษตรครับ
นี่ครับที่บ้านบ้านเปิดข้าวมันไก่ครับ พ่อครัวกับแม่ครัวอะไรนะ
แม่ครัวตีกันทุกวันครับ
โอ้เป็นเป็น
เดี๋ยวเมนูหน้าก็ข้าวมันไก่
เออเป็นสนุกเป็นเสน่ห์ของร้านเหรอ
ใช่ครับ
พ่อแม่ทะเลาะกัน
ใช่ครับวันไหนไม่ตีกันแล้ว
อยากสับไก่ไปสับคน
แสดงว่าผิดใจกันครับ
แม่ดูทุกวันไหมเอาแม่ดูคลิปทุกวันนะ
ดูดูดูครับ
เออ
แชร์แชร์เต็มหน้าเฟซเลยครับ
นี่ครับนี่ครับมันเป็นความสุขอีกแบบหนึ่งครับน้องๆมาใหม่ผู้ปกครองก็จะดูครับอ่ามีผู้ปกครองใครนี่นี่นี่คนนี้
ครับ
แม่ทักมา แล้วจะตายใช่ไหม
ใช่ครับ
ผู้ปกครองทักมาเอาลูกครับผมก็เอาเป็นพ่อแม่น้องไหมครับบอกเป็นพ่อแม่นะจะตาใช่ไหมบอก
ครับ
นี่ครับ
อืมเป็นเรื่องครับ
ได้ยัง
แซ่บอีหลีครับ
ได้ยัง
ได้แล้ว
เอาได้แล้วครับ อ่าเอาเลยปิดแก๊สนี่ครับ เรียบร้อยครับ อ่า ผัดกะเพรา อะไรนะปลากระป๋องสูตรพลท็อป อ่าเรียบร้อยครับ โอเคครับ